หมูกระทะบ้านสิบเก้ามากินได้เลยครับหยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
บ้านสิบเก้านะ โบะ
ร้านหมูกระทะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ไตเติ้ลคนขายหมูกระทะผมโสดใครจะมาสมัครงานร้านหมูกระทะมาสมัครได้นะครับ
ผมจะเป็นลูกค้าครับ แต่เราไม่เคยเป็นพนักงานเลยนี่หว่า อุ๊ยมีเตาปิ้งจริงว่ะเข้าไปนั่งรอเลยครับเลือกที่ไหนครับเอาอะไรครับ
เอาหมูกระทะชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อ้าวเป็นไรนะแล้วเราปิ้งไงอ่ะ ต้องเอาเนื้อ หมูมาก่อนเฮ้ยปิ้งให้เลยเหรอ
ขอบคุณครับ
แล้วกินไงอ่ะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยร้อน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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไหม้เลยเหรอแค่นี้อ่ะ
ร้อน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 
เออมันมีจานวะเอ้า กำลังจะลองหาแบบจานว่างๆมานั่งกิน ร้านปิดร้านเจ๊งละ มีเราเป็นลูกค้าคนเดียว
อย่างเช่นไข่มุก
คืออะไรวะแล้วใครเพื่อนเล่นตืดตืดเหงาจัดป้ายอะไรเนี่ยใครมันเขียนอะไรเยอะแยะวะ
<laughs> มีคนบ่น
ขายแมวร้อยดอล
<laughs> ไอแมวเนี่ยเหรอ
เฮ้ยมีคนจะจ่ายตังน่ารักไอแมวนี่มันเป็นแมวผีไหมหรอแคทแนปอุ๊ยเออมีสามร้อยแปลกๆเออพิมพ์อะไรเนี่ยเอามาสิบบาทไหนว่าขายตัวละร้อยไม่มีมีแต่เงินสด
อ้าวก็สิบบาทก็เงินสดก็ได้ไม่ใช่หรอ
ครับเลี้ยงได้บ่ได้
เฮ้ยไปแล้วว่ะ
เดี๋ยวเจ้าของเอาเก็บป้าย
มันได้แมวผีไปแล้ว บ้านหลังที่ยี่สิบสามรับสมัครคนเข้ากนกตึกกนกและตึกนอน
กนกอะไรวะ ขโมยรถ
ขโมยรถซะเลย
กนกลาวๆ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
มันจะมีเรื่องนะ Girls only no boys
no boy เหรอแต่ประตูมันเปิดนะครับคุณ เฮ้ยผมผมเป็นผู้หญิง งงงงเด้ ไอศครีมหาไอติมอันละหนึ่งบาท
ฮะ หาไอติมหาหรือขาย
ไอติมหน่อยครับเอามินชิปครับ
อันไหนอันไหนอันไหนปันอาการหนักเรื่องเรื่องของมึง เออมองไม่เห็นข้อความเลยอะมารยาทมีไหมมีสมองก็ใช้บ้าง
<laughs> อะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็มีคนมาหาเรื่องเหรออดกินไอติมเลย
สงสัยพ่อแม่ไม่สั่งสอน
กินแล้วอิ่มไหม
ก็เล่นไหม
หนักหนัก
เฮ้ยคนนี้มาบูลลี่นี่หว่าบวกหนึ่งบวกหนึ่งมารยาทไม่มียังจะมาด่าคนอื่นเออเขาแบบว่า roleplay กันอยู่เนี่ยโอ้
ทำใหญ่วะ
หัดมีมารยาทบ้างเด้
ยุ่งจัด
อ้าวยุ่งอะไรก็นายไปหาเรื่องเขาพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือสอนแล้วไม่ฟัง
มารดากูก็ไม่ใช่
แล้วทำไมแล้วไงต่อ
ใจเย็นใจเย็นปัน
มารยาทดีป่ะมีป่ะ
ไม่มี
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมยุ่งละ
เด็กไม่มีมารยาท
ยุ่งจัด
แล้วมึงมายุ่งกับกูทำไมล่ะเออคนนี้มายุ่งไม่ใช่หรอตอนแรกเราจะซื้อไอติมแล้วอยู่เขาก็มาว่าปันหรืออาการหนักอะไรสักอย่างบอกตัวเองเหรอ
ปันไง
เราเป็นคนดีของสังคมเราต้อง report นะเราดูชื่อตรงนี้ไว้นะเราก็กดนี่คนนี้นะเราก็ report เลือกหัวข้อการสบถนะมีอะไรบ้างการสบถแล้วก็กดไปนะ
รั่ว
ยุ่งหนักไอเอ๋ยตัวนี้ก็ใช่ดีว่าตัวนี้ก็เพื่อนมันเหรอโลเทนไปกับเพื่อนแกซะไม่มีมารยาท
ทำไมวะเดี๋ยวทะเลาะกันหนักเหรอ
หนักมาก
หนักเรื่อง
ก็เรื่องมึงไม่มีมารยาทไงถามได้
แน่
ปันอ้าว <laughs> ด่าเขากลับเอามาเป็นคำด่ากลับ
ใครมารดามึงเหรอ
ตืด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 กูด่ามึงไม่ใช่แม่กูอย่าเออ
ใคร
เสียเวลาชีวิตหลุดละอ้าวไปแล้ว <laughs> โอเคได้ไปเถอะมันก็เถียงกันไม่จบอะ
โลครับ
ว่า <laughs> มาจีบสาวแล้วอะ
ตืดตืดตืด
อืมมันพิมพ์อะไรแน่เลยหากใครพบเจอนะก็ช่วยกัน report หน่อย <laughs> ดีไหมผมว่านะใน Brookhaven เนี่ยมันมีคนแบบนี้เยอะอยู่คนแบบมาปั่นมากวนแบบหรือว่าพิมพ์หยาบอะถ้ามาปั่นกวนๆสนุกได้อยู่แต่ว่าอันนี้มันมาด่ามาพิมพ์หยาบอย่างนี้เราต้องจัดการช่วยกันโสดโสดทักมาตามนี้หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งห้าห้าใครอยากทักไปนะข้าว
ไอศครีม
<laughs> กินไอติมอีกแล้วร้านไอติมหลังสิบสองเปิดแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เอามินชิปครับ
ได้ค่ะเฮ้ยจะได้กินแล้วว่ะนี่มันสีนี้ถูกเลยวุ๊บ
เท่าไหร่ครับ
นี่ค่ะสิบบาทค่ะ
เอาไปเลยไม่ต้องทอนเพราะผมจ่ายพอดี
ขอบคุณค่ะ
ขอนั่งกินในร้านนะครับ
ได้ค่ะไม่ค่อยจะมีลูกค้าคนอื่นเลยนะ <laughs> ปกติมีแค่เราร้านไอติมเปิดแล้วนะคะหลังที่สิบสองเอานายเข้ามาแล้วออกเอาฟรีไม่แมนทำไมพวกนี้ชอบเข้ามาแล้วออกสวัสดีค่ะเห็นไหมเขาสวัสดีแล้วล่ะเข้ามาเออโอ้ยไปสั่งก่อนดินั่งอะไรเนี่ยมาสมัครงานค่ะสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ฟรีไม่แมนก็แฟนไม่มีพี่หล่อจังครับโอ้งั้นเหรอครับกินติมไหมครับผมชอบสีขาวกินติมก่อนได้นะ
ขอบคุณค่ะอ้าวเขากินแล้วเหรอเฮ้ยเธอกินแบบเราปะเนี่ยเอ้าทำไมมากินเหมือนกันเนี่ยหลังที่สิบสองมีไอติมขายนะคะ
แล้วคนที่จริงใจมีขายบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอเค
นั่งกินไอติมต่อสวัสดีค่ะเอาคนเดิมนี่หว่าฟรีไม่แมนจะเอาอะไรอีกรับอะไรดีคะขอช็อกโกแลตหนึ่งครับนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ
งั้นผมขอตัวไว้จะมาอุดหนุนใหม่
ได้ค่ะขอบคุณนะคะนี่เรามาหาเจ้าหมอนี่ไง
นายโทรศัพท์แมน
อันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ยไม่เชื่อครับโม
ไอติมไหมครับ
เอาเงินไหมเฮ้ย
ไม่เอาหรอกครับ
โอเคครับเป็นเงินแบบเงินจากอะไรไม่รู้เนี่ยเราโดนตำรวจจับ เฮ้ย เห็นไหมตำรวจ <laughs> มันมันจะเอาเงินให้เรา ใช่ตำรวจปะ เออเนี่ยใช่ นายโดนแน่ นายทำธุรกิจสีเทา ตำรวจยังหาทางเข้าไม่ได้เลย
ทำไมนายมีเงินเยอะจัง
ฉันมีเงินมากไป อ้าวทำไมคนนี้กลายเป็นชุดนักโทษ เครื่องใจระเบิดอยู่แล้ว เอ้าอยู่ๆกลายเป็นนักโทษมาจับกันเอง ตำรวจอะไรวะเนี่ย ขอบคุณค่ะ อ๋อวงดนตรี คนเล่นกีตาร์เบส คนร้องเพลงดีเจ ร่วมบริจาคเงินเพื่อการศึกษาของพวกเรานะคะ ครับ
แล้ว
ผีนางรำเกี่ยวอะไร ผีนางรำก็มาบริจาค
ร้องเพลงอะไรครับเนี่ย
ดีเจเด็กค่ะ
ขอเพลงคนบ้านเดียวกันหน่อย
แอดเราหน่อย ดีเจอย่าอู้งานจ้า
คนบ้านเดียวกัน
เพิ่มเพื่อนกับเราหน่อย คนนี้ตอนแรกเป็นดีเจนะ ตอนนี้อยากแอดเพื่อนละ เพื่อนเต็ม ร้องเพลงอะไรผมไม่เห็นแบบจะพิมพ์ร้องเลยอ่ะ เราต้องพิมพ์ พิมพ์แบบพิมพ์ข้อความร้องออกมา อีสานอีกละ เสือก
<laughs> อะไรวะเนี่ย
วันนี้เราจะเจอแต่คนทะเลาะกันเหรอ ขอบคุณ เฮ้ย คนนี้ยังขอบคุณว่ะ ค่ะ อยู่ๆมาด่านี่ เจ๋งเจ๋งทำดา กินแมวย่างบ่ มีหัวเด็กขายบ่จ๊ะ มี บ่ซื้อดอกไปสระหัวมาก่อนเด้อสาวค่ะ ใครขโมยขอให้เป็นใบ้ ใครชื่อแก่บอสตายแล้วค่ะ ใครขโมยขอให้เป็นแก่ แก่บอสตายแล้วค่ะ ใครขโมยขอให้เป็นบ้า
บ้านนี้คงกลัวคนขโมยมาก
ปาร์ตี้
มิสเตอร์บีนโยโยโย
ช่วยตกแต่งหน่อย
ตกแต่งไงวะเพื่อน
<laughs> เรายิ่งไม่ค่อย อันนี้อยู่เนี่ย เออพวกนายเอาเลย เนนน้อย
เดนเต้นได้ด้วยเหรอเนี่ย
ช่วยตกแต่งหน่อย เราตกแต่งไม่เป็นเพื่อน นี่เราดูดฝุ่นให้ <laughs> โย โย ดูดฝุ่น โอ้โห เริ่มลายตาแล้วน่ะ ไอ้ไฟนะ ปาร์ตี้โยโยโย่ไปแล้วครับ ตอนนี้แออัดมาก หายใจไม่ออก <laughs> จมน้ำ จมน้ำยังเต้นได้อ่ะ แล้วแต่ทำไมมันทำน้ำสวยอยู่น่ะ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย